ให้หมดเลยเนี่ย ให้หมดนี้เลยเหรอ หุย หุยทำไมให้เยอะอย่างเงี้ย ทำธุรกิจสีเทาหรือเปล่าคะ ช่วงนี้ต้องเคลียร์ๆนะคะสสรักชนกเฮียนมาก เราเคยเจอกันที่ชลบุรี2 อาทิตย์ก่อนบอกกูทำไมอะคะ เดี๋ยว2 อาทิตย์ก่อนกูไปทำอะไรชลบุรีวะ กูทำอะไรวะ อ๋อนัดผู้ชายไว้อีเหี้ย ขอเพลงฤดูที่ฉันเหงา อะไร ฮะ วงฟลัวเหรอเหรอเธอรู้จักวงฟัวเหรอ อุ้ยแม่งให้มาซะเยอะด้วยทำไงดีอ่ะอุ้ยเดี๋ยวพูดจาไม่อุ้ยให้มาซะเยอะเชียวทำไงดีอะครับ1 2 3 4เดี๋ยวกูนับก่อนครั้งที่แล้วแม่งกลับถึงบ้านเอาเงินไม่ครบ10,000เลยเหรอ เนี่ย คนรวยๆเขารู้จักจับจ่ายค่ะ